เสียงดนตรีพื้นหลังเข้มข้นและลึกลับ F-117 Nighthawk เครื่องบินที่เคยเป็นตำนานแห่งความลับของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา ตอนนี้กำลังกลับมาอีกครั้งในเวอร์ชันที่ไม่เคยมีใครคาดคิด กับภารกิจใหม่ในประเทศไทยปี 2026 หลายคนอาจยังจำภาพของเครื่องบินที่ดูเหมือนหลุดมาจากภาพยนตร์ไซไฟ รูปทรงสามเหลี่ยมมุมแหลมดำสนิทที่แทบไม่มีใครสามารถตรวจจับได้ มันคือสัญลักษณ์แห่งเทคโนโลยีล่องหนของยุคสงครามเย็น และวันนี้ประเทศไทยคือหนึ่งในประเทศที่กำลังพัฒนาเทคโนโลยีเครื่องบินขับไล่ล่องหนต้นแบบใหม่ โดยอ้างอิงจากโครงสร้างของ F-117 ย้อนกลับไปในปี 1981 เครื่องบิน F-117 Nighthawk ได้ปฏิบัติการครั้งแรกและแม้จะถูกปลดประจำการจากกองทัพอากาศสหรัฐในปี 2008 แต่ก็ยังมีบางลำที่ยังคงบินอยู่เพื่อวัตถุประสงค์ฝึกซ้อมและการทดสอบ และในปี 2026 นี้ประเทศไทยได้เปิดตัวโครงการ NighthawkTH เพื่อพัฒนาเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นใหม่ โดยได้รับแรงบันดาลใจจาก F-117 ที่เคยครองน่านฟ้ามาแล้วทั่วโลก เครื่องบินขับไล่ F-117 Nighthawk เวอร์ชันไทยไม่ได้เป็นเพียงแค่การนำของเก่ามาทาสีใหม่ แต่เป็นการพัฒนาร่วมกับบริษัทเอกชนไทยและพันธมิตรจากต่างประเทศ โดยมีเป้าหมายในการสร้างเครื่องบินล่องหนที่สามารถปฏิบัติการได้จริงภายใต้สภาพแวดล้อมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในแง่ของดีไซน์ F-117 เวอร์ชันไทยยังคงเอกลักษณ์ของรูปทรง angular ที่สะท้อนคลื่นเรดาร์ออกไปให้พ้นตัวเครื่อง และยังมีการปรับปรุงวัสดุผิวเครื่องบินให้ดูดซับคลื่นเรดาร์ได้ดีกว่าเดิม ระบบอาวุธภายในช่องเก็บอาวุธถูกอัปเกรดให้รองรับทั้งระเบิดนำวิถี GPS ระเบิดเลเซอร์ และจรวดอากาศสู่พื้น ในปี 2026 เครื่องต้นแบบที่มีชื่อว่า NighthawkTH 01 ได้ทำการบินทดสอบครั้งแรกจากฐานทัพอากาศตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ท่ามกลางสายตาของนักข่าวผู้เชี่ยวชาญด้านการบินและผู้นำทางทหารจากทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เสียงเครื่องยนต์เทอร์โบฟานที่เงียบกว่ารุ่นเดิมและการบินที่มั่นคงทำให้ทุกคนต่างตะลึงในศักยภาพ หนึ่งในจุดเด่นของ Nighthawk เวอร์ชันไทยคือการติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้น รวมถึงระบบ AI ที่สามารถช่วยนักบินตัดสินใจในภารกิจโจมตีแบบลับสุดยอดได้อย่างรวดเร็ว แม่นยำและปลอดภัยโดยเฉพาะในภารกิจเวลากลางคืน ระบบเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ที่สามารถตรวจจับศัตรูในระยะไกล โดยไม่ทำให้เครื่องบินถูกตรวจพบ ระบบ jammer และระบบสื่อสารรบแบบปลอดภัยขั้นสูง ทั้งหมดนี้ล้วนพัฒนาโดยวิศวกรไทยที่ได้รับการฝึกอบรมจากต่างประเทศ ประเทศไทยในยุค 2026 ไม่ได้หวังเพียงแค่มีเครื่องบินรบทันสมัย แต่ต้องการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของตนเอง และ F-117 เวอร์ชันไทยนี้คือก้าวแรกในการเปลี่ยนประเทศไทยให้กลายเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีทางทหารในภูมิภาค ภายใต้โครงการ NighthawkTH นี้มีการวางแผนที่จะผลิตเครื่องบินต้นแบบจำนวน 5 ลำภายในปี 2028 และต่อมาอาจมีการผลิตแบบจำนวนมากขึ้น หากผลการทดสอบเป็นไปตามเป้าหมาย และได้รับการอนุมัติจากกระทรวงกลาโหม งบประมาณโครงการนี้อยู่ที่ประมาณ 38,000 ล้านบาท โดยแบ่งออกเป็นการวิจัยพัฒนา การผลิตต้นแบบการทดสอบรวมไปถึงการฝึกนักบินเฉพาะทาง และการสร้างระบบ support ภาคพื้นดิน นักบินที่ได้รับเลือกให้ทำการบินเครื่อง F-117 Nighthawk เวอร์ชันไทยจะต้องผ่านการฝึกพิเศษทั้งในประเทศและต่างประเทศ ใช้เวลาฝึกเฉลี่ยถึง 1 ปีครึ่งเพื่อให้เชี่ยวชาญทั้งการบินเวลากลางคืน การโจมตีแบบล่องหน และการใช้ระบบควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ที่ซับซ้อน แม้จะเป็นเครื่องบินล่องหนแต่ F117 NighthawkTH ก็มีขีดความสามารถในการป้องกันตัวเองเช่นกัน ด้วยระบบปล่อยสัญญาณรบกวนจรวดต่อต้านอากาศยานขนาดเล็กและการเคลื่อนที่ที่รวดเร็วจนสามารถหนีออกจากเขตอันตรายได้ทันที ด้านประสิทธิภาพ F117 Nighthawk เวอร์ชันไทยมีพิสัยการบินประมาณ 1,800 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 1,040 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือประมาณ 0.92 มัคแม้จะไม่ใช่เครื่องบินความเร็วเหนือเสียง แต่ด้วยความสามารถล่องหนทำให้สามารถเข้าถึงเป้าหมายโดยที่ไม่ถูกตรวจพบ ระบบอาวุธหลักของมันยังคงเป็น GBU 27 PAVE III และ GBU 39 SDB หรือระเบิดนำวิถีขนาดเล็กที่เหมาะสำหรับการโจมตีเป้าหมายจุดเดียวแบบแม่นยำ โดยสามารถเลือกใช้ตามลักษณะของภารกิจ อนาคตของ F117 Nighthawk ในกองทัพอากาศไทยขึ้นอยู่กับความสำเร็จของโครงการต้นแบบ การยอมรับจากผู้นำกองทัพและงบประมาณที่จะตามมาแต่ที่แน่ๆมันได้กลายเป็นสัญลักษณ์ใหม่แห่งความกล้าหาญ และความทะเยอทะยานของประเทศไทยในการยกระดับขีดความสามารถด้านการป้องกันประเทศ การมีเครื่องบินล่องหนที่สามารถปฏิบัติการในทุกสภาพอากาศ ทุกเวลาและแทบไม่สามารถถูกตรวจพบได้ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นประเทศแรกในอาเซียนที่พัฒนาเทคโนโลยีนี้ได้ด้วยตัวเอง และแม้ว่าโครงการจะยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น แต่ความฝันในการสร้างกองทัพอากาศที่แข็งแกร่ง ทันสมัยและพึ่งพาตนเองได้กำลังค่อยๆ กลายเป็นจริง นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยี แต่คือเรื่องของศักดิ์ศรีความปลอดภัยของประเทศ และการแสดงให้โลกเห็นว่าประเทศไทยก็สามารถก้าวขึ้นสู่เวทีโลกในด้านการทหารได้เช่นกัน และในยุคที่ภัยคุกคามอาจมาได้จากทุกทิศทุกทาง การมีเครื่องบินอย่าง F117 Nighthawk เวอร์ชันไทยคือหนึ่งในคำตอบที่ดีที่สุดของกองทัพอากาศไทยในศตวรรษที่ 21 เสียงดนตรีจบลงอย่างสง่างามพร้อมภาพเครื่องบินค่อยๆลอยขึ้นสู่ท้องฟ้ายามค่ำคืนเงียบงันและล่องหน